เอาแล้วเอาแล้วเดือดสุดๆเลยเลยค่ะ เมื่อล่าสุดแฟนคลับของน้องลิซ่ามีการถกกันเดือดหน้าไทม์ไลน์เกี่ยวกับเรื่อง TikTok ของน้องลิซ่าเมื่อบางแอคที่เป็นแอคที่นำเสนอข่าวเกี่ยวกับเคป๊อปนี่แหละเพื่อนๆ กลับไปเชื่อภาพ edit หาว่าน้องลิซ่าของเรามีการยิง ad โฆษณา คือมันก็ซื้อได้เลยค่ะ เวลาโปรโมทเพลงต่างๆ แต่ว่าหมายถึงว่าล่าสุดที่น้องลิซ่าเปิด ไอ จี นี่นะคะ ไม่ได้ซื้อ ad แต่อย่างใดเพราะว่าเป็นออร์แกนิก เอาดีๆ นี่เล่น TikTok ยังไม่ได้เห็นคลิป TikTok น้องลิซ่าที่ยิง ad มาแต่อย่างใดเลยค่ะ นี่นะเขาบอกว่าลิซ่า BLACKPINK ถูกจับได้ว่าใช้โฆษณาใน TikTok ล่าสุดของเธอ จะบอกว่าไม่ใช่นะคะ แค่เปิด Account TikTok ก็โดน fake news แล้ว edit รูปภาพและก็บิดเบือนข้อมูลไปแล้ว สอง บทความสุดจริง นี่เลยค่ะ เป็นตัววัดความ Impact ของน้องลิซ่าเพราะว่าแอนตี้จะดิ้นประมาณนี้ ดังนั้นไม่ใช่แต่อย่างใดนะคะ เดี๋ยวเรามาอัปเดตยอดที่แท้จริงแท้ true ของน้องลิซ่ากันดีกว่า วันนี้ค่ะประจำวันที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ยอด follower TikTok ของน้องลิซ่าตอนนี้ก็ปาไปที่ ห้าจุดเจ็ด ล้านแล้วค่ะ มียอดกดไลค์ เจ็ดจุดสอง ล้าน และก็ยอดเข้าชม สามสิบห้าจุดหก ล้านค่ะแม่ โอ้โห ไม่ธรรมดา ตอนเช้าเองนะคะ แอดอัปเดตประมาณ แปดโมงสี่สิบสอง นาทีนะ ปังสุดๆไปเลย ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับน้องลิซ่าด้วยนะคะ ไม่มียิงองยิง ad อะไรค่ะแม่ แต่หากว่าหลังจากที่ปล่อยเพลง เออ ถ้าหากว่าค่ายนี่เขาจะมีการโปรโมทเขาก็อาจจะซื้อสปอนเซอร์ อาจจะซื้อโฆษณาก็เป็นได้ แต่ว่าตอนนี้ที่เปิดล่าสุดนะจ๊ะแม่ออร์แกนิกล้วนๆค่ะ ทั้งผู้ติดตามและก็ยอดเข้าชม ดังนั้นจะมา fake นง fake news ว่าน้องลิซ่าซื้อโฆษณาไม่จริงนะคะล่าสุดออร์แกนิกล้วนๆ อ้าวใครยังไม่ได้กดติดตาม follow นะคะ หรือว่าเข้าชมคลิปของน้องลิซ่านั้นก็สามารถไป support น้องลิซ่ากันได้นะ ชมทั้งวันเลยก็ได้ค่ะคลิปน้อง